อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เป็นวันอะไรดีวันลอตเตอรี่ออกนะคะ เพื่อนๆไปซื้อกันหรือยังคะ วันนี้อาจารย์เมรี่ก็มีเลขสวยๆรวยมากมาให้ทุกคนค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆสแกนจิตกันก่อนค่ะ รวยรวยหรือสแกนไปเลยค่ะ วันนี้ฉันต้องถูกลอตเตอรี่ ถูกลอตเตอรี่ อาจารย์เมรี่สแกนเรียบร้อยละ รวยรวยรางวัลที่หนึ่งรวยสวยสวยสวยและรวยมากค่ะนะคะ เพื่อนๆชาวตักศิลานะคะค่ะใครสนใจเรียนกับตักศิลาโทรเข้ามานะคะ 092-313-2723 ค่ะ รู้จริงเรื่องดวงและอย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจอาจารย์เมรี่กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะค่ะ วันนี้วันที่ 1 เมษายน 2562 เป็นวันโชคดีของหลายๆคนเลยค่ะนะคะค่ะเรามารู้ความหมายของวันจันทร์ก่อนค่ะ สีประจำวันจันทร์คือสีอะไรคะสีเหลืองที่อาจารย์เมลี่ใส่อยู่นะคะ สีเหลืองเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและความสมดุลนะคะ ความหมายของมันเหรอคะความเป็นสีเหลืองก็คือ ความรื่นเริงเบิกบานแจ่มใสค่ะนะคะ ความสุขความสดใสค่ะร่าเริงนะคะ พลังงานของอนาคตนะคะ การมองโลกในแง่ดี สีเหลืองนะคะ ความหมายของเขา อุดมคติและจินตนาการนะคะ แล้วก็ความหวังแสงสว่าง ฤดูร้อน แล้วก็ความมีปัญญา ปรัชญา ความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ความไม่จริงใจ ความขี้ขลาด นะคะ การทรยศและริษยาค่ะ มันจะบ่งบอกออกมา แล้วก็ความเจ็บป่วยอันตรายนะคะ พลังของสีเหลืองเหรอคะ พลังงานของสีเหลืองเนี่ยนะคะ ก็คือสีเหลืองเป็นสีที่ช่วยในเรื่องของการเจริญอาหารค่ะนะคะ การกระตุ้นสมองและความจำ และช่วยสร้างความมั่นใจนะคะ และยังเป็นสีที่ช่วยในเรื่องของความคิดความวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ใช้เหตุผลอีกด้วยค่ะนะคะ สีเหลืองเข้มจะเป็นช่วยเพื่อนๆกระตุ้นความรู้สึก สีเหลืองเข้มนะคะ สีเหลืองเข้มก็ประมาณนี้ค่ะ สีเหลืองเข้มนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นของความรู้สึก ความคิดถึงอนาคตที่สดใส แล้วก็ให้มันดีขึ้นไป สีเหลืองหม่นๆจะทำให้รู้สึกเจ็บป่วยหม่นๆสีเหลืองหม่นๆก็คือสีเหมือนแบบ จะพูดว่าไงอะสีเหลืองหม่นเนี่ยถ้าอาจารย์เมลี่ความหมายของอาจารย์อันนี้คิดเองนะคะก็คือสีเปลือกไข่อะค่ะมันจะหม่นหม่นมันจะเหลืองก็ไม่เหลืองมันจะส้มก็ไม่ส้มอะนะคะนั่นคือเป็นความรู้สึกของความเจ็บป่วยและอ่อนแอค่ะนะคะในทางจิตวิทยาสีเหลืองช่วยเชื่อมต่อความคิดในจิตใจ จิตใต้สำนึกของเรานะคะแล้วก็สีเหลืองเป็นสัญลักษณ์สากลของการเตือนให้ระวัง เห็นไฟแดงไหมคะ เป็นสัญลักษณ์สากลคือก่อนที่จะไปสี เขียวแล้วก่อนที่จะไปแดงหรือแดงมาเขียวจะมีสีเหลืองถูกไหมคะไฟก็คือไฟจราจรสีเหลืองคือไฟที่เตือนหรือกลางคืนเวลาเราขับรถมันจะมีไฟที่เป็นสีเหลืองตามโค้งตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เราเห็นกระตุ้นนะคะค่ะแล้วก็ส่งพลังงานออกไปสู่สมองของเราให้ไวที่สุดอีกด้วยนะคะสำหรับสีเหลืองนะคะค่ะวันนี้นะคะอาจารย์เมรี่ก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะทุกคนนะคะที่มีความท้อหรือว่าความคิดที่จะแบบ ไม่ดีกับตัวเองนะคะ พยายามให้กำลังใจตัวเองเยอะๆค่ะนะคะให้กำลังใจตัวเองว่าเราตื่นเช้าขึ้นมาถึงจะมีสิ่งอะไรที่เรามันผ่านไปแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆในเมื่อสิ่งนั้นมันผ่านไปแล้วมันไม่สามารถแก้ไขได้นะคะแต่เราจะทำยังไงให้มันเป็นบทเรียนสำหรับชีวิตเราบทเรียนตรงนั้น อย่าให้ความหลังมาล้างเราให้เราเดินต่อไปไม่ได้นะคะ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะอาจจะทำให้เราไปไกลกว่าเดิม เพื่อนๆนะคะเปิดใจรับกับมันและก้าวเดินต่อไปอย่าลืมว่าเรา อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ถึงแม้จะเดินไปคนเดียว แต่สิ่งที่เราเดินไปคนเดียวนั้นมันอาจจะไม่มีใครฉุดรั้งเราไว้ข้างทางก็ได้นะคะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆโชคดีในวันลอตเตอรี่ออกกันด้วยนะคะผู้โชคดีในวันนี้นะคะอาจมีสิทธิ์ถูกลอตเตอรี่ได้ก็คือผู้ที่เกิดวันอังคารวันศุกร์และวันเสาร์ค่ะผู้ที่เกิดวันอังคารวันศุกร์และวันเสาร์นะคะคือผู้โชคดีเลขสวยรวยมากรับกันไปนะคะใครมีเลขในใจหรือว่าตรงกับอาจารย์เมรี่ เดินไปซื้อลอตเตอรี่ตอนเช้ายังมีอยู่นะคะช่วงเวลาเช้านะคะ 7 โมงถึง 9 โมงครึ่งเป็นโชคลาภนะคะค่ะนะคะเลขที่ออกมาแล้วนะคะออกสำหรับอาจารย์เมรี่นะ81ค่ะ 467 ค่ะ นะคะเพื่อนๆลองไปหยิบไปใช้กันดูกลับไปกลับมาลองไปซื้อชอบเลขไหนนำไปใช้ดูนะคะ81467 81467 ให้เพื่อนๆโชคดีถูกลอตเตอรี่กันทุกคนเลยค่ะชอบอาจารย์เมรี่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดีถูกลอตเตอรี่หวยกันทุกคนเลยค่ะนะคะสวัสดีค่ะ